ขี่มอเตอร์ไซค์วนลูปที่ลาวใต้ EP ที่ 2 ในคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านเดินทางไปยังน้ำตกตาดสูง น้ำตกตาดแฝด และที่สุดท้ายน้ำตกตาดหัวคนนั่นเองครับผม โอเคครับ โดยใน EP นี้ผมจะเริ่มเดินทางจากแขวงสาละวันไปยังแขวงเซกอง แล้วก็รอยต่อที่แขวงอัตตปือเซกองนะครับ โอเคครับ เส้นทางและบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามรับชมได้ในคลิปนี้เลยครับผม คลิปนี้ถ่ายเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2568 นะครับ และนี่ก็คือน้ำตกตาดสูงนะครับ ซึ่งเป็นน้ำตกที่อยู่ในแขวงสาละวัน และเป็นน้ำตกสายเดียวกันกับตาดหังตาดเลาะนะครับ ก็ต้นกำเนิดมาจากแม่น้ำเซเซตนั่นเองครับผม และนี่ก็คือบรรยากาศของยามเช้าของวันนี้ครับ น้ำตกตาดสูงนะครับ ผมไม่สามารถเดินทางเข้าไปใกล้กว่านี้ได้แล้วครับ เนื่องจากว่าต้องผ่านเขตของโรงไฟฟ้าเซเซต1และ2นะครับ ซึ่งโรงไฟฟ้าของลาวนี่เหมือนกับเป็นที่หวงห้ามนะครับ คนนอกไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ ทำให้ได้ชมน้ำตกอยู่ห่างๆนะครับผม เอาละครับ ผมก็ได้ขี่ย้อนลงมาที่น้ำตกตาดเลาะนะครับ และนี่ก็คือจุดชมวิวของน้ำตกตาดเลาะบริเวณรีสอร์ท TadLoLodge นะครับ ซึ่งแถบนี้จะเป็นที่เอกชนนะครับ ผมก็ได้พักที่นี่เมื่อคืนนะ และนี่ก็คือบรรยากาศจุดชมวิวของที่นี่ครับ
โอเคครับ แล้วนี่ก็คือตาดเลาะนะครับ อันนี้ก็ที่พัก TadLoLodge นะครับ โอ้มีช้างด้วย แต่แปลกนะช้างก็อยู่ตลอดวันเลยนะตรงนั้นนะเดี๋ยววันนี้จะมุ่งหน้าไปทางเซกองนะครับ ก็จะแวะตาดแฝด ตาดแฝดตาดหัวคนนะ มาเดี๋ยวมาดูเส้นทางกันเลยครับ ก็คือตัวรีสอร์ทก็อยู่เหนือตาดหางขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ โดยจะเดินทางมาอีกทางฝั่งหนึ่งนะครับของสาย saysecoffee นี่ก็จุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง อันนี้ก็ร้านอาหารร้านเนื้อย่างนะครับ ร้านประกายเพชร โอเคกลับเข้าสู่ถนนหลักอีกครั้งหนึ่งครับผม พืชผลทางการเกษตรข้างทางก็จะเป็นมันสำปะหลังนะครับ ส่วนด้านซ้ายก็เป็นข้าวโพดนะ โอเค ต่อไปก็จะเลี้ยวขวาไปเซกองนะครับ จะไม่เข้าเมืองสาละวันนะครับวันนี้ วนลูปครับวนลูป ขับรถวนลูป <laughs> เริ่มจะไต่ระดับความสูง ขึ้นอีกแล้วนะครับ ก็ขึ้นขึ้นลงลง แบบนี้ตลอดเส้นทางนะครับ เพราะว่าผมขี่อ้อมที่ราบสูงบริเวณนะครับ ถ้าดูจากในแผนที่นะ โอ้หลุมบ่อเยอะ แต่ก็หลุมเล็กๆพอได้นะครับ ก็ยังไต่ระดับความสูงไปเรื่อยๆนะครับขับมานานแล้วนั่นนี่ หูอื้อแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าพูดดังเกินไปหรือเปล่านะตอนนี้หูอื้อแล้ว โห อ๋อ สุดยอดเลย หมอก เต็มๆ ตอนนี้เวลา 9:53 น.นะครับ ก็เริ่มสายแล้ว ฟ้าก็เปิด แบบ สวยมาก โอ้โหดูภูเขา สวยมาก สุดยอดเลย นาขั้นบันไดน้อย <laughs> หรือเปล่านะ โอ้โห แม่เจ้า ตอนนี้ก็เข้าสู่ถนนสี่เลนนะครับ อันนี้จะเป็น เมืองท่าแตงนะ แยกท่าแตง อะไรครับ เมืองท่าแตง โอเค ถึงวงเวียนตรงนี้นะครับ ก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปยังแขวงเซกองต่อนะ แยกท่าแตง ทางลาดลง จุดชมวิวยอดน้ำเซโดน โอ้ ไหนล่ะ จุดชมวิวยอดน้ำเซโดน ข้างในเหรอ ไม่รู้ พืชไร่ เพียบเลย เสริมสวยก็มีนะ <laughs> จะบอกว่าร้านเสริมสวยมีเยอะนะ ภูเขาข้างทางก็สวยเหลือเกิน ทุ่งนาข้างทางก็ด้วย ฮะ อะไรนะ อ๋อ น้อย โดนหมวกมันโดนหมวก นึกว่าอยู่ทางเลยนั่นนี่ <laughs> ด้านขวามือของผมก็เป็นคลองระบายน้ำนะครับ ท่าทางจะตกหนักนะเมื่อคืน เอาละครับเซกองก็เหลืออีกแค่10 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ เมืองกะลึม ในที่สุดนะครับก็เข้าสู่เขต แขวงเซกองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มี ดูเหมือน ป้ายไฟจะไม่ทำงานนะ ปกติป้ายไฟเขาก็จะเป็นตัวอักษรสีแดงนะครับ สงสัยวันนี้ป้ายไฟไม่ทำงานนะ เซกองก็เป็นแขวงที่แบบว่าถนนกว้างดีนะครับ ถนนดี และที่สำคัญนะครับแปลกๆอย่างหนึ่งก็คือไม่มีไฟแดงนะ เป็นแขวงที่ ผมไม่เจอไฟแดงนะครับถ้าใครเจอไฟแดงก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ไอ้ยา เดี๋ยวแวะปั๊มปตท.แป๊บหนึ่งนะครับ เติมน้ำมันก่อนแป๊บหนึ่ง ห้ามผ่าน เลี้ยวซ้าย แยกตรงนี้นะครับถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็จะไปเมืองดากจึงนะครับ เดี๋ยวหาร้านอาหารกินดีกว่านะครับ ข้างหน้า ก็คือ ที่ราบสูงบริเวณนะ ก็เหมือนเป็นกำแพงภูเขาขนาดใหญ่เลยนะครับ อาจจะเจอฝนข้างบนก็ได้นะ ไม่แน่ไม่นอน โรงแรมหงคำครับด้านขวามือนะ ก็เป็นที่นิยม ของนักท่องเที่ยวนะครับ เดี๋ยวหาร้านกับข้าวกินก่อนนะครับ
สังเกตไหมครับว่า เวลาเข้าสู่แขวงสาละวันหรือแขวงเซกองนี่ ปริมาณการจราจรไม่ได้หนาแน่นเหมือนกับแขวงจำปาสักนะครับ และนี่ก็คือเขตบรรยากาศในชุมชนเมืองของแขวงเซกองครับ ถนนโล่งมากเลย
นี่ครับร้าน โอเคกินข้าวเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวจะมุ่งหน้า ไปยังน้ำตกตาดหัวคนตาดแฝกนะครับ ไม่รู้ว่าทางกลับ ที่จะผ่านที่ราบสูงบริเวณนะครับ มันจะ ฝนตกไหม นะเพราะว่าเมฆปกคลุมตลอดเวลาเลยนะ ดูรอบบรรยากาศรอบข้างสิครับเห็นไหมฟ้าเปิด ท้องฟ้าเป็นสีฟ้านะ แต่กลับที่ราบสูงนี่เหมือนเป็นข้อยกเว้นนะครับ คือข้างบนนี่เขา สภาพอากาศนี่พร้อมจะตกตลอดเวลาเลยนะ โอเคเมื่อกี้เรามาจากทางซ้ายนะครับก็จะเข้าเมืองเซกองต่อไปก็ เดี๋ยวไปทาง อัตตปือนะครับ ดูครับ แนวเทือกเขา ที่ราบสูงบริเวณข้างหน้านะเป็นแนวภูเขายาวเลย ยังกับกำแพงหินของภูเขานะครับ สุดยอด ความอัศจรรย์ของธรรมชาติจริงๆนะ ขออวยพร ขอให้ท่านเดินทางด้วยความสวัสดิภาพครับผม เมฆบนภูเขาแบบว่าไม่มีทางที่จะจางหายเลยนะ ไม่มีทีท่าว่าจะจางหายไปเลย เห็นไหมครับสภาพถนน ก็โอเคนะตั้งแต่ ขับเข้ามาจากด่านช่องเม็กจนมาถึงตอนนี้นะครับก็สภาพถนน ดีนะ ถ้าเปรียบเทียบกับทางเหนือนะครับผมว่าดีมากเลย ทางเหนือก็จะเป็นทรงภูเขาหินปูนนะครับ แต่นี่ก็คือภูเขาแบบภูเขาหินทรายนะ แบบป่าดิบทึบหนาประมาณข้างหน้าเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเส้นทางนะ จะไป ตาดหัวคนก่อนนะครับ ป้ายไม่ชัดเจนนะ ที่ราบสูงบริเวณ ป้ายเล็กๆนะ ทางเข้าอยู่ไหนเนาะ อ้าว ปิดแล้วเดี๋ยวนี้ปิดแล้วครับตาดหัวคน อ่ะเดี๋ยวย้อนกลับไปดูตาดแฝกก่อนเนาะ ดูสิปัจจุบัน เข้าได้ไหม น้ำตกตาดแฝด หินก้อนใหญ่ โอ้ยอีกแล้ว บัดซบ ก็เบาที่สุดแล้ว
บรรยากาศน้ำตกตาดแฝดนะครับ ไม่รู้ว่า กิจการซบเซาหรือเปล่านะคือไม่เห็นคนแล้วครับ ตอนนี้ก็ไม่มีคนดูแลแล้วนะ เมื่อกี้ไปร้านค้ามาก็ปิดนะครับผม ผ่านมาเมื่อกี้น้ำตก ตาดหัวคนก็ ปิดรั้วนะครับไม่ให้เข้าแล้ว
ไม่เคยพักแต่เคยมาอยู่ ข้างๆอาจจะเปิดนะ เดี๋ยวจะลองดู นี่เห็นไหมมันมีทางเดินเชื่อมน้ำอยู่ อันตาดหัวคนแม่นบ่ แม่นอยู่เนาะ เอ้า เขาคือปิดแล้วล่ะ บ่ว่านี่ข้างๆกันเลยนี่ เอาเพิ่นบ่เปิดแล้วบ่อันนี้ไปตาดหัวคนได้อยู่เนาะ ฮะ อ๋อน้ำเฮ้ เดี๋ยวไปเบิ่งในเด้อ จ้าจ้า
และนี่ก็คือบริเวณลำธารเหนือตาดหัวคนนะครับก็คือน้ำแรงนะครับวันนี้ เดี๋ยวจะข้ามสะพานนะครับ จะเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะไม่รู้ว่าเข้าได้หรือเปล่านะครับ ไป
ตอนนี้นะครับก็ อยู่หน้าทางเข้า ตาดหัวคนนะครับ ที่เข้ามาเมื่อกี้นะ โอเคเดี๋ยวจะลองข้ามสะพานดูนะครับว่ามันจะมีทางเข้าอีกไหม ดูดิ แม่น้ำกว้างใหญ่ไพศาลมากเลยนะ โอเค เลยทางเข้า ลองไปตามดินแดงเมื่อกี้ดูนะ เลย ดินบดอัดแน่นดีนะครับ เนี่ยเหรอ ทางเข้า โอ้ ใช่ใช่ใช่ นี่มีป้ายด้วย น้ำตกตาดหัวคนแขวงอัตตปือ นี่ก็เป็นทางเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เหมือนจะเป็นรีสอร์ทนะ แต่ว่า น่าจะ ร้าง หรือปิดกิจการก็ไม่รู้นะ และนี่ก็คือน้ำตกตาดหัวคนครับ วันนี้ สามารถเข้าได้ อีกฝั่งหนึ่งของทางเข้าปกตินะครับ โอ้แต่ว่า ยาวมากเลยนะน้ำตก วันนี้ มาเต็มอัตราศึกครับน้ำ มาเต็มนะ โอ้โห
ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วครับ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ